สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Vibes แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดก่อนใคร วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำจากสวีเดน นั่นก็คือ Volvo EX สามสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่กำลังมาแรงที่สุดในตลาดโลก และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในปีนี้ Volvo EX สามสิบ สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นโมเดลที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด ดีไซน์สวยงามแต่ยังคงไว้ซึ่งความหรูหราสมกับแบรนด์ Volvo รถคันนี้มีความยาวเพียงประมาณ สี่จุดสอง เมตร ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ในเมือง ไม่ว่าจะเป็นการจอดหรือการซอกแซกไปตามถนนที่แออัด จุดเด่นของ อี เอ็กซ์ สามสิบ คือการออกแบบที่ผสมผสานความมินิมอลกับความล้ำสมัย ภายนอกมาพร้อมไฟหน้าแบบ Thor's Hammer Signature ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo ไฟท้ายแนวตั้งที่สืบทอด ดี เอ็น เอ ของ SUV ตระกูล เอ็กซ์ ซี แต่มีการปรับให้ทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้กระชับแต่แข็งแรง สะท้อนภาพลักษณ์ของความเป็นรถสแกนดิเนเวียนได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Volvo EX สามสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้หลายคนตกหลุมรัก ดีไซน์แบบเรียบหรูเน้นการใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หน้าจอกลางแบบแนวตั้งขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ Android Automotive ที่รองรับ Google Assistant Google Map และแอปต่างๆ อย่างครบถ้วนระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Harman Kardon เพิ่มบรรยากาศภายในห้องโดยสารให้พรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Volvo EX สามสิบ สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง และรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยรุ่นมอเตอร์คู่สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดหก วินาทีถือว่าเป็น Volvo ที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ส่วนระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี การชาร์จไฟก็ทำได้รวดเร็วมากรองรับการชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charging กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบหก นาที ซึ่งถือว่าตอบโจทย์สำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องรอนาน อีกหนึ่งสิ่งที่ Volvo ไม่เคยละเลยคือเรื่องความปลอดภัย อี เอ็กซ์ สามสิบ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่น Pilot Assist ระบบช่วยขับกึ่งอัตโนมัติกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ รวมไปถึงฟีเจอร์ใหม่ Driver Alert ที่สามารถตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ผ่านกล้องเซ็นเซอร์ภายในห้องโดยสาร เพื่อช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ Volvo ยังใส่ใจเรื่องความยั่งยืนในการผลิต โดย อี เอ็กซ์ สามสิบ ใช้วัสดุรีไซเคิลทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมพลาสติกหรือแม้แต่เส้นใยผ้าส่งผลให้รถคันนี้มีรอยเท้าคาร์บอนต่ำที่สุดรุ่นหนึ่งของ Volvo เลยทีเดียว ราคาจำหน่ายในตลาดโลกนั้นเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับ โดยในประเทศไทยเอง Volvo ก็มีแนวโน้มที่จะนำเข้ามาจำหน่ายในเร็วๆนี้เพื่อตอบโจทย์ความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่ทั้งสวยหรูขับสนุกและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Volvo EX สามสิบ สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่ก็คือการรีวิวเจาะลึก Volvo EX สามสิบ สองพันยี่สิบห้า จากเราหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Vibes ของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ